เรื่องว่าเราไปด่าหมอดูซึ่งความเป็นจริงอาจารย์ไม่ได้ด่าหมอดูแต่อาจารย์ด่าต่อความเห็นผิดเท่านั้นเอง พวกเรามันติดอะไปเจออะไรไปยึดมั่นถือมั่นไปยึดติดถือติดอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ คือเวลาใครทำนายพยากรณ์ทำนายทายทักอะไรว่าแม่นก็บอกว่านั่นน่ะศักดิ์สิทธิ์สามารถจะแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราทุกอย่างทุกประการได้แต่เราลืมไปว่าการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนมันอยู่ที่กายวาจาและใจของตัวเราเองมันไม่ได้อยู่ที่การดลบันดาลแต่ชีวิตของพวกเราคนไทยอ่ะมันติดนิสัยการดลบันดาลอ้อนวอนร้องขอรอผลมันติดแบบนี้มาตั้งแต่เกิดจนจะตายแล้วก็ยังติดการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลแต่เราลืมไปว่าชีวิตเราอยู่ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจทำแบบไหนต้องรับผลแบบนั้นเราไม่สามารถถอยหลังกลับไปในอดีตเพื่อแก้ไขอดีตที่จบไปแล้วได้ เราไม่สามารถเดินหน้าไปในอนาคตเพื่อไปกำหนดกฎเกณฑ์วางแผนชีวิตตัวเองไว้ในอนาคตได้แต่เราสามารถอยู่กับปัจจุบันขณะในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ตอนนี้แล้วแก้ไขตัวเองได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ ในเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นคนสันดานไม่ดีวิธีการแก้สันดานไม่ดีทำยังไงก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นสันดานดีซะก็จบแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นคนพูดจาไม่ดีก็เปลี่ยนวาจาของตัวเองให้ดีก็จบแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นคนคิดไม่ดีก็เปลี่ยนคำคิดความคิดของตัวเองให้ดีในปัจจุบันก็จบแล้ว ไอ้ส่วนที่มันผ่านไปแล้วทำยังไงก็วางมันไปมันจบไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้แต่เราแก้ไขแล้วในปัจจุบัน อย่างในปัจจุบันอาจารย์เนี่ย เคยเจอคดีล้มละลายมาเคยเป็นบุคคลล้มละลายมาทำไมถึงใช้คำว่าเคยเพราะปัจจุบันปลดคดีเรียบร้อยแล้ว อาจารย์เคยล้มละลายคำถามคืออาจารย์ย้อนกลับไปแก้ไขให้ไม่ล้มละลายได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรมันล้มไปแล้วมันเป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้ล้นพ้นตัวไปแล้วมันกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ถ้าอาจารย์มัวแต่ไปดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทักแล้วทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้กรรมคิดว่าหนี้สินมันจะหมดไปลอยๆได้ไหม ไม่ได้ อาจารย์ไปโยงสายสิญจน์ไปทำพิธีกรรมสารพัดพิธีกรรมไปสวดมนต์อ้อนวอนคิดว่าจะหมดหนี้หมดสินได้ไหมไม่ได้แต่อาจารย์หมดหนี้หมดสินได้เพราะอะไรเพราะอาจารย์ปรับเปลี่ยนตัวเองให้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเองเดินไปในแนวแถวแนวทางที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่ออาจารย์เดินทำงานละเลี้ยงชีพตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีสัมมาอาชีวะคืออาชีพชอบเลี้ยงตัวเองได้อย่างถูกต้องอาจารย์ก็สามารถเดินตามเหตุตามปัจจัยจนปลดหนี้ปลดสินหลายล้านบาทของตัวเอง ภายในระยะเวลาไม่นานเพราะปฏิบัติตามหลักคำสอนโดยไม่ต้องไปนั่งอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาล เราก็สามารถปลดตัวเองออกจากคดีล้มละลายได้กลับมาเป็นคนปกติหมดหนี้หมดสินพ้นจากภาวะของการมีหนี้สินล้นพ้นตัวเพราะอะไรอาจารย์ถึงทำแบบนั้นได้ ก็เพราะว่าเรามีสติสัมปชัญญะพึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้าพึ่งตัวเองในการปฏิบัติตามหลักคำสอนแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าสอนไว้ แล้วเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อะไรที่เราเคยเลวเคยชั่วที่เคยไม่เคยพัฒนาตัวเองไม่เคยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็เริ่มใช้หลักธรรมะในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนากายวาจาใจของตัวเองให้สุจริต อาจารย์ถึงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ คนเคยเลวเคยชั่วก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนดีได้ คนที่เคยดีหนักหนาก็เปลี่ยนไปเป็นคนเลวคนชั่วได้ มันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรนิรันดร์ จำไว้ทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อม ทุกอย่างเดินสู่ความตาย ทุกอย่างเดินสู่ความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ทุกอย่างเดินสู่ความล้มเหลวล่มจม คนเคยสำเร็จย่อมล้มเหลวได้ โลกธรรม มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา